เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา
หล่อมากกันมองที่แบบ
ผมรู้สึกผูกพันกับเขาเหมือนเขาเป็นลูกแท้ๆของผม
อืม
อืม ไม่ชอบเสียงตี๊ดนี้เลยอ่ะ
คันมุดหรอ
ไม่ใช่
มันแบบ
ไม่มันเศร้า
สเลย
นี่
จะมีใครบอกนินได้บ้างว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรอ่ะ
ท่านชายคณิน พระองค์มีสายเลือดแห่งกษัตริย์ และฝ่าบาทต้องเสด็จกลับเอ็มมา
คุณพูดอะไรอ่ะ พ่อ เขาพูดเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
พ่อ
ท่านคือท่านชายคณิต กระหม่อม ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของท่าน
ไม่จริงอ่ะ พ่อ นินไม่เชื่อ
ขออภัยที่ปิดบังมาตลอด
ไม่จริงอ่ะพ่อ
ถึงเวลาแล้วนะ ที่ฝ่าบาทจะต้องกลับเองมาเลย
พ่อ พ่ออย่าพ่อพ่อ พ่อ พ่อ พ่ออย่าไม่ พ่อเงยหน้า พ่ออย่าโกงนะ พ่อพ่ออย่าทำอย่างนี้นะพ่อพ่อ พ่อ นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ คุณตอบผมดิ พ่อเงยหน้าพ่อ นินไม่เชื่อ ทำไมนินต้องไปเป็นเจ้าชายบ้าบออะไรนั่นด้วย นินขอ มันลูกพ่อแค่นี้ไม่ได้ นินขอ เป็นลูกพ่อได้ไหม นินขอแค่นี้เป็นลูกพ่อได้ไหม พ่อ พ่อตอบนี่สิ
หืม อืม